ครับผมเดี๋ยวจะพา เข้าวัดบ้านแวดนะครับ ไปเมืองต้นตะเคียนนะครับ แต่ก่อน เป็นต้นตะเคียนที่โด่งดังมากๆนะครับ คนมาขอเลขขอหวยนะครับ เมืองเป็นมางอันนี้ออกจากไหนนี่ เดี๋ยวเมืองเมืองครับนะ หามึงจอดรถรถก่อน โอเคโอเคครับผมสวัสดีครับนะคลิปนี้ก็มานี่แหละมาอยู่บ้านวัดบ้านแวดนะครับนะครับข้างหลังผมเป็นต้นตะเคียนนะครับนี่ต้นนี้เป็นอุโบสถนะเป็นอุโบสถนะครับ ผม พอดีเห็นเพิ่นย้ายต้นตะเคียนเดี๋ยวสิพาไปเมืองว่าจะไหนนะครับ ผม สักครู่นะครับ ผมไป นะครับ แต่ก่อนต้นตะเคียนมันชิล้องมาทางนี้นะครับ ล้องล้องมาทางนี้นะครับ นี่ล้องเง่า เง่ามาทางนี้นะครับตอนนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่ปรับเปลี่ยนใหม่มานี่ นะเป็นฝั่งนี้นะครับ ต้นตะเคียนนี่จำว่าได้เป็นเจ้าแม่หยังผมเคยมาถ่ายคลิปอยู่เทื่อนึงนะครับ ก็คือแต่ก่อนนี่เขาเจ้าที่มา ขอเลข ขอเลขขอหวยขอเบอร์กันนะครับ นี่ต้นตะเคียนต้นตะเคียนไง นี่ครับต้นตะเคียน นะครับ นี่เขาเจ้าที่มาขอเลขขอเบอร์กันนะครับ ก็เขาเจ้าที่มี แป้งมาลูบนะเพิ่นสิกระเสียหลังคาให้นะหลังคาให้ นะเป็นความเชื่อถือ นะของไทยบ้านนะครับ ต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนใหญ่ นี่ครับนะ ก็เมืองต้นตะเคียนใหญ่นี่ครับ นะใหญ่ยาวจากเป็ดบุนี่แต่ก่อนเพิ่นมีเขียนไว้อยู่ครับแต่ว่าผมก็จำบ่ได้นะผมเคยพายไปเทื่อนึง ต้นตะเคียนใหญ่นะครับ นะชื่อเจ้าแม่ยังกับบุนะครับ เดี๋ยวพาพายางส้มครับพายางส้ม นะตัวนี้อยู่ที่วัดบ้านแวดเลยครับเด้อวัดบ้านแวดนะครับนะ นะ เป็นความเชื่อนะ เพิ่นก็เอาแป้งมาลูบมายังครับนะไผสิลูบถือมึงได้ก็ หมานมึงได้ก็แล้วแล้วแต่เพิ่นนะครับตัวนี้เอาขึ้นจากห้วยท่านะครับเอาขึ้นจากห้วยท่าคือที่ได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ นะเพิ่น คือมันเป็นท่อนท่อนยาวเลยครับนะ มันเป็นท่อนยาวเลยครับนี่ต้นนี้ท่อนยาวนะครับวันนี้เอามาบ่ได้นะครับเพิ่นเลยต้องตัด ตัดเป็นท่อนนะ ตัดเป็นท่อนนะครับตัดเป็นท่อน <coughs> ตัดเป็นท่อนแล้วก็เอาขึ้นมานะเอาขึ้นมาจากน้ำ นะครับถ้าสิเอามาท่อนยาวเลยนี่โอ้รถบ่ไหว นะ คือสิมันกับสามสิบกว่าเมตรนะครับรถบ่ไหวนะก็เลยเป็นลักษณะว่า ไอ้ตัดเป็นท่อนแล้วก็เอารถแกมานะครับผม ตอนนั้นผู้ถือถือกระถือเป็น โอ้เป็นล้านเลยครับนะผู้ที่เอาขึ้นนี่ เพิ่นเคยไปไอ้ เคยอย่างบนบานศาลกล่าวไว้นะครับ ว่า ถ้าเพิ่นถือตัวนั้นเพิ่นสิอันนี้เท่านี้นะ ตัวนี้เพิ่นก็ใส่มงกุฎให้นะครับต้นตะเคียนนะครับ นะต้นตะเคียนนะครับ นี่นะครับต้นตะเคียน นี่นะครับ จำไว้นะเป็นความเชื่อ อยู่ที่บ้านแวดบ้านแวดตำบล ตำบลละเอาะนะวัดแวดตำบลละเอาะนะ อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็ไปอยากมาเมืองอยากมาเสี่ยงโชคก็มานะครับ ผม อยากมาเสี่ยงโชคก็มานะครับตัวนี้ต้นตะเคียนนะครับ ผม เป็นวัดน้อยๆนะครับตัวนี้ก็พระอุโบสถเพิ่นนะเออเป็นอุโบสถไม่ใช่พระอุโบสถนะ พระอุโบสถต้องเป็นพระอารามหลวงอุโบสถซื่อๆนะครับ ผม ตัวนี้บัตรบัตรแบตนะครับ ผม อ่าเมืองเสลียครับผมนะ ครับสำหรับคลิปพามาเมืองต้นตะเคียนนะครับ นี่แหละครับผมใครอยากมาเสี่ยงโชคมาเลยนะครับนะครับ มาเสี่ยงโชคนะชาวบ้านยังนับถืออยู่มีนี่นะครับ อยู่ที่วัดบ้านแวดตำบลละเอาะอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ นะติดหวยท่านะครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับบ๊ายบายครับที่นี่ครับผมครับ ขอบคุณแล้วครับผมครับนะตะเคียน ให้โชคเด้อครับมามาครับมา